สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Healing 99 สำหรับวันนี้เรามาในหัวข้อ ครูบาอาจารย์อยากสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ท่านอยากส่งข้อความอะไรถึงเรา ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสื่อสารข้อความอย่างตรงไปตรงมา และเข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันเนาะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากสื่อสารอยากส่งต่ออยากพูดคุยอะไรกับเรา ก่อนอื่นเลยมาดูกันนะคะว่าพลังงานวันนี้นะคะของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูกันสำหรับพลังงานวันนี้ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนี่นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและเป็นความสำเร็จที่เรามุ่งมา่ปรารถนาไว้ก็เป็นได้สำหรับคุณก็เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่าย ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ดี เข้าใจการเปลี่ยนแปลงได้ดี มีพลัง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าท่านจะสื่อสารอะไร มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้างค่ะ ขอ 3 ใบก่อนนะคะ The Fool การออกไปเผชิญโลกกว้าง สี่ถ้วย เริ่มไม่สนใจกับสิ่งที่มีโอเค แล้วก็เปิดเพิ่มอีก 2 ใบเลยแล้วกันนะคะ The Chariot และ อีกใบ King of Swords ราชาถือดาบ ว้าว ดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี อันนี้9ถ้วย The Fool 4ถ้วย มีโอกาสมา แต่ว่ายังไม่รับนะคะ ยังคิดยังตรึกตรองยังไม่สนใจอยู่ เนาะ เหมือนกับท่านอยากจะสื่อสารว่า สิ่งที่เข้ามาค่ะ รับไว้ ก็ดีนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย คุณเป็นคนเก่ง เป็นราชาถือดาบ มีผู้ช่วย นี่ การเดินทาง มีผู้ช่วย เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีก2ใบนะคะ อ่านไม่ออกอะวันเนี้ย ตื้อๆเลยอะ แต่ว่าไพ่ออกมาดีอะ แต่ไม่รู้จะสื่อสารยังไงก่อน ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้ลูกได้เข้าใจในข้อความที่ท่าน สื่อสาร 7ถ้วย และ Temperance Temperance ออกมา2ใบเลย นี่ การเปลี่ยนแปลง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือ อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก หยุดคิดก่อนนะคะ หยุดคิดเยอะ หยุดคิดมาก หยุด คิดฟุ้งซ่าน หยุดคิดวุ่นวาย เนาะ เพราะดูแล้วอ่ะ สิ่งที่เข้ามา มันจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณ ให้ดีขึ้น แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็คือแบบเปลี่ยนไปเลยอ่ะ เปลี่ยนไปแบบ ไม่เหมือนเดิม อาจจะแบบเคยแบบใช้ชีวิตแบบโลดโผน ไม่สนอะไรเงี้ย ต่อไปนี้ก็อาจจะมีแบบ มีกฎกติกา มีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ก็ ใช่จริงๆด้วย The Moon และ สามไม้เท้า เอาเป็นว่า คุณอาจจะกลัวกับ การที่จะเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณอาจจะกลัวเนาะ เด็กถือเหรียญนะคะ ครูบาอาจารย์ อยากให้เรา รับโอกาสดีๆที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณมีความรับผิดชอบมากขึ้น มี เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย มีถ้าเป็นแบบพวก ถ้าเป็น ตำแหน่ง ถ้าเป็นอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบเราก็จะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็อาจจะมีนั่นแหละความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือค่าตอบแทนก็ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรระวังคือความคิด ความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดเยอะ ความคิดมาก จนทำให้เครียด กลัว เบื่อ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปฟังคำพูดของคนมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เนี่ยเอาคำพูดมาบวกกับความคิดของเรา แล้วก็คิดมากไปก่อน ระแวงไปก่อน กลัวไปก่อน ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณแบบไม่กล้ารับโอกาสดีๆนี้ที่มีคนหยิบยื่นมาให้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าตอนนี้จะมีอะไรเข้ามา เป็นโอกาสดีๆ เป็นสิ่งดีๆ ที่คุณควรรับไว้ เพื่อเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองไปสู่เส้นทางที่ดีที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดมุ่งหมายอะที่คุณเคยตั้งหวังไว้อะโอกาสเนี้ยที่จะเข้ามาจะพาคุณไปใน Temperance ขึ้นมา 2 ใบเลยนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะขออีกใบยืนยันนะคะว่าถ้าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณยอมรับโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามานี้ จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ค่ะ ถ้าดีออกมาดีเลยนะ The Emperor ดีไหมคะ มั่นคง มั่นคงนะมั่นคงแน่นอน แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และก็มาพร้อมกับหน้าที่อันใหญ่ยิ่งด้วยเช่นกันนะคะ แต่ก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะได้อย่างก็เสียอย่าง ได้ตำแหน่ง ได้ความมั่นคง ได้อำนาจ ได้หน้าที่เพิ่มขึ้น อาจจะต้องรับผิดชอบมากมากขึ้น อิสระเราอาจจะลดลงนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นนั่นเอง โตขึ้นนะเนาะ โตขึ้นก็ความสนุกก็อาจจะต้องลดลงนะคะ เพราะว่าเรามีหน้าที่มีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะคะนะก็สามารถก็มั่นคงเลยแหละเนาะนี่เห็นไหมแล้วก็มีความสุข happy กับคนรักเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็น เด็กถือถ้วย ยังอยู่ในเขาเรียกว่ายังอยู่ในช่วงแบบตัดสินใจยังอยู่ในช่วงอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไร ยังจัดการกับความคิดกับอารมณ์ตัวเองยัง ไม่ค่อยได้ยังไม่นิ่งยังขาดความมั่นใจ ยังขาดความมั่นใจแต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณเปลี่ยน สิ่งดีๆจะเข้ามาเพียงแค่ว่าบางครั้งอาจจะต้องมองผ่านคำพูดของใครที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีทำให้เรารู้สึกแย่ทำให้เรารู้สึกท้อเราอย่าไปเก็บคำพูดของ คนเหล่านั้น หรือเสียงที่ได้ยินที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี กลับมาคิด ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำให้ตัวเองกังวลทำให้ตัวเองวุ่นวายทำให้ตัวเองไม่สบายใจนะคะแค่นั้นเองแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นทำในหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมาย นะคะ รับโอกาสนี้ไว้ เพื่อ พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น นะถ้าคุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากได้การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมที่มันดีกว่าที่เป็นอยู่ณขณะนี้ แนะนำนะคะให้รับโอกาสดีๆนี้ไว้บางครั้ง เขาเรียกว่าอะไร การเปลี่ยนแปลงมันยากที่จะทำใจยอมรับนะแต่ถ้าเราไม่ยอม เขาเรียกว่าอะไรถ้าเรายังย่ำอยู่ที่เดิมถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วเราจะพัฒนาได้ยังไงใช่ไหมเหมือนเรียนอยู่ป.1 แหละถ้าคุณยังแบบอุ้ยฉัน ไม่กล้าขึ้นไปฉันไม่กล้าขึ้นม.2 ฉันไม่กล้าขึ้นป.2 ฉันกลัวเรียนไม่ไหวฉันกลัวเหนื่อย ถ้าคุณมัวแต่ ยึดอยู่กับความ เคยชิน ความ ฉันรู้แล้วว่าป.1 มันเป็นยังไงสบายฉันจะอยู่ที่ป.1 เนี่ยแหละแล้วคุณจะไปมีความรู้ของป.2 ได้ยังไงแล้วคุณจะขึ้นไปป.3 ป.4 ป.5 ได้ยังไงใช่ไหมคะ เนี่ยแหละยอมรับการเปลี่ยนแปลงมันยาก แต่มันไม่ยากเกินความสามารถของเราหรอก เนาะในชีวิตของเราอะค่ะ มันมีทางเลือก ให้เราเสมอแหละ อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกหรือเปล่า เลือกที่จะ เลือกหรือเลือกที่จะไม่เลือก นะเลือกพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเลือกที่จะอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมทำอะไรเดิมๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะถ้าเราอยากก้าวหน้าถ้าเราอยากพัฒนาถ้าเราอยากดีกว่านี้เราก็ต้องพัฒนาก้าวหน้าไปเรื่อยๆก้าวไปข้างหน้า มีอะไรเข้ามาเราก็รับไว้ใช่ไหม เหมือนเราไม่เคย ทานทุเรียนเลย แบบวันหนึ่งมีคนเอาทุเรียนมาให้ แล้วมันแบบ โอ้ยกลิ่นมันแรง ฉันรับไม่ไหว คุณจะรู้ได้ยังไงว่า ทุเรียนรสชาติยังไง เอ๊ะแล้วอะไรที่เขาชื่นชอบกัน ทำไมคนถึงกินทุเรียนเยอะจังเลย คุณจะรู้ได้ยังไง ถูกไหม ถ้าคุณไม่รับ โอกาสหรือรับทุเรียนนี้มาลองชิมด้วยตัวเองเลยว่า มันอร่อยจริงๆหรือเปล่า มันรสชาติเป็นยังไง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะเกิดมาทั้งที ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ เท่าที่เรารับไหว เท่าที่เรารับได้ จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามา อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไป เนาะ โอกาสมันไม่เหมือนอากาศนะ มัน ไม่ได้มาบ่อยๆ หรือไม่ได้มีให้เราตลอด เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าคุณพลาดจากโอกาสนี้ไป มันก็อาจจะอีกยาวไกลกว่าที่โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ครูบาอาจารย์ อยากสื่อสาร อยากบอกให้เรา รับโอกาสดีๆนี้ไว้ แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น คุณเป็นคนเก่งและสามารถทำทุกๆอย่างได้ ดีด้วย ทำทุกๆอย่างได้ด้วยตัวคุณเองและทำได้ดีด้วยคุณเข้าใจ เห็นไหม เท้าข้างหนึ่งอยู่ในน้ำ เท้าข้างหนึ่งอยู่บนบก คุณเข้าใจอะไรอะไรได้ดี ทั้ง ทางโลกทางธรรม เข้าใจในทุกๆทางแล้ว เพราะฉะนั้นบางครั้งการปล่อยวาง มันก็ไม่ได้หมายความว่าปล่อยสิ่งต่างๆหลุดลอยไป แต่การปล่อยวางคือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แม้ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม แต่อย่างน้อยๆ เราได้ทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดแล้ว และผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร ก็แล้วแต่มันจะเป็นไป นี่คือการปล่อยวางที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว นะแม่หนิง ก็ขออวยพรให้คุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองใน สิ่งที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็ขอให้สิ่งที่กำลังเข้ามานี้ พาคุณพัฒนาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ อย่าไปใส่ใจกับ อะไรที่มัน ทำให้เราไม่สบายใจ แค่นั้นพอ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมากกับ ความกลัวที่มันยังมาไม่ถึง หรือจากคำพูดที่มันบั่นทอนความรู้สึกและกำลังใจของเรา เราอะค่ะ ตัวเราเองรู้ดีที่สุดว่าเราทำอะไรได้ไม่ได้ อย่าปล่อยให้ความคิดหรือคำพูดของคนอื่นมาทำให้เราหมดกำลังใจหรือท้อแท้เลยนะคะ คุณมีดีกว่าที่คุณคิด คุณมีดีกว่าที่คนอื่นเขาพูดกัน คุณมีดี เพราะฉะนั้นแสดงศักยภาพ รับโอกาสดีๆ แล้วโชว์ศักยภาพที่เรามีให้ผู้คนได้ประจักษ์ไปเลยเนาะ นี่ความสำเร็จรออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขในชีวิตในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ